โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อคืนจั่งแม่นลมมันแฮงเด้อ ฝนเฮ็ดเส้นขาน้อยแล้ว แผงโซลาร์เซลล์ก็ล่ม ดูดิ ขนาดเฮ็ดไว้อย่างดี บ่ได้เทปูน แต่ว่าหนาแน่น อย่าคักหล่น บ่รู้ว่าสิแตกบ่ โอ้ยเนาะ ตาย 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 ทับต้นกล้วย บัดนี้ต้นกล้วยก็เอนเบิด ลม เบิ่งติ ยังลมแฮงเป็นตาย้านคัก ต้นกล้วย ต้นไม้หักระเนระนาด โอ้ย ตาย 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 ต้นกล้วยกำลังเป็นงามๆ เบิ่ง อันนี้ก็ลิ้นฟ้า หักปลายคาหม่อง โอ้ย เด้อ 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 ต้นกล้วยต้นนี้ก็ลงมาทับบักฮุ่งกำลังงามต้นนี้อีก ดู ดู หักคาหม่องครับ ลมแฮงครับ มันอยู่เหนือลม บ่มีหยังบัง พัด โอ้ย ตัวนี้กล้วยหอมเขียวใหญ่กับปลายอาหลาดหล่นปุ้มปุ้ม แตกแล้วเนี่ยนะ หล่นลง โอ้ย ดู หัก ลมมันพัดแฮงคักๆ ตาย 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 ต้นไม้ผม พี่ ดีเนี่ย ไอ้ตัวใดที่มันได้ค้ำไว้ ไอ้ตัวนี้ก็เกือบล้มเนี่ย อยู่เหนือลม เกือบหัก เอนลงคาหม่องเลยครับ ไป ต้นนี้กล้วยหอม ก็ไปอาลาดครับพี่ หักคาหม่องครับ โอ้ย ของบ่ต้องเว้าถึง ปลิวกระจกกระจาย ยามกลางคืนครับ เบิดคืน แต่ว่าน้ำบ่หงดอกตกเลย พอส่ำนี้ล่ะ ลมมีแต่ลมครับ แต่ละถามว่าแฮงบ่ แฮง แฮงลม บ่ได้แฮงฝนครับ โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายเด้ เสียดายกล้วย นี่ก็สุก แล้วก็นี่ก็สิได้ตัดกินอีก สุกคาต้นละครับ โอ้ย ทางบ้านทั้งพี่น้องทั้งพุ่นเป็นจั่งใดน้อ ผู้ใดเจอคือผมเนี่ยบ่ บ่ฮู้ว่าแผงโซลาร์เซลล์ของผมสิพังบ่น้อ โอ้ แค่นี้เด้อครับ